ความรวยของฟิล์มรัฐภูมิ เห็นรายได้แล้วต้องร้องว้าว มีคลังรถหรูกว่า ห้าสิบ คัน และก็ยังมีบ้านหลังงามกว่า ห้าสิบ ล้าน โดยที่วางแผนเป็นเรือนหอในอนาคต
ครับ
ห้าสิบล้านนี่จริงเหรอ
จริงครับ ไม่รู้ตอนนี้เกินไปยัง
เห็นบ้านหลังนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโลกกลมจริงๆ โดยที่บ้านราคา ห้าสิบ ล้านนี้ย้อนกลับไปเมื่อ แปด ปีก่อน ตอนที่ฟิล์มรัฐภูมิเคยพาพี่หนุ่มกรรชัยทัวร์บ้านย่านลำลูกกาคลองสี่บนที่ดินกว่า สอง ไร่ ที่เจ้าตัวนั้นตั้งใจซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านให้กับตัวเองและบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ ทั้งยังใช้ไว้เป็นเรือนหอในอนาคตอีกด้วย ซึ่งในช่วงที่ทำบ้านใหม่ๆ หนุ่มฟิล์มก็ได้สร้างบ้านสองหลังในพื้นที่เดียวกัน บ้านหลังหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่และพี่ชาย ส่วนอีกหลังก็เป็นบ้านของตัวเอง ซึ่งหนุ่มฟิล์มก็เป็นคนออกแบบแล้วก็ตกแต่งเองทั้งหมด โดยที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่จะเป็นบ้านสไตล์ลุยที่สร้างและก็ออกแบบตามความชอบของท่าน
เดินจนเหนื่อยฮะ
นี่มีกี่ชั้นอ่ะ
มีสองชั้นครับ นี่เริ่มแล้วเหรอ ก็ทำแบบเป็นสไตล์แบบ modern บวกวินเทจ
ส่วนบ้านของฟิล์มกลับเน้นความเรียบง่าย เป็นสไตล์ modern loft ซึ่งบ้านทั้งสองหลังก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ขนาดกว้าง มีสนามสระว่ายน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีเทพีกำลังเทน้ำเป็นรูปปั้นประดับไว้ ซึ่งหนุ่มฟิล์มก็บอกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไว้ปกป้องคุ้มภัย และก็ยังทำให้บ้านสงบร่มเย็น
เอาหูจุ้ยมาเลย
จริงเหรอ
ใครดูให้ใครดูให้มีสินแสมาดูให้
ฮวงจุ้ยมาเลย จ้างจ้างมาสามคนนะครับใช่เพราะว่าผมกลัวว่าเอามาคนเดียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอ่อจะไม่แม่นทั้งสามคนพูดสิ่งใดที่เหมือนกันแล้วเราก็จะทำสิ่งนั้น
อ๋ออัน อ๋อ พีคืออะไรอะคะเพื่อให้
เทเทพีนี่ก็แบบว่าร่มเย็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ในตอนนั้นหนุ่มฟิล์มรับบทบาทหลายอย่าง เป็นทั้งนักแสดง นักร้อง รวมไปถึงงานเบื้องหลังแล้วก็นักธุรกิจที่มากประสบการณ์ ขยันทำงาน และก็ยังมีเป้าหมายเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการสร้างฐานะและความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัว เป็นบุคคลที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆ ทำมาหมดแล้วแทบจะทุกอย่าง ทั้งงานเบื้องหน้า เบื้องหลัง ธุรกิจ รวมไปถึงลงสนามการเมือง ทั้งยังทำธุรกิจมากมาย นั่งแทนกรรมการบริษัทอย่างน้อย สิบสอง แห่งแต่มีสถานภาพที่ยังดำเนินกิจการอยู่เพียงแค่ สี่ แห่งเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็แจ้งสถานะร้างแล้วก็เลิกกิจการไปแล้ว นอกจากนี้หนุ่มฟิล์มก็ยังเคยเปิดคลังรถหรูให้ได้ชม จัดไปจุกๆกว่า ห้าสิบ คัน ซึ่งแต่ละคันก็ไม่ธรรมดาจริงๆ มีทุกแบบทุกคัน ตั้งแต่ปอร์เช่ยันรถกระบะ แถมยังซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู และเบนซ์ให้กับครอบครัวขับอีกด้วย โดยความฝันของหนุ่มฟิล์มที่อยากจะได้รถเท่ๆไว้ขับสักคันตั้งแต่เด็ก บ้านอื่นเขาอาจจะสะสมของเล่น แต่บ้านนี้เขาชอบสะสมรถคลาสสิก
คนอื่นอาจจะเก็บของเล่นอาจจะเก็บอะไรบางอย่างแต่ผมของสะสมคือรถคลาสสิก
มีตั้งแต่รถ ปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาประมาณ สิบสอง ล้าน ไล่ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เทสลาราคาหลักล้าน ไปจนถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู ราคาหลักแสน ทั้งยังชอบสะสมรถคลาสสิก จนก่อให้เกิดเป็นธุรกิจจับงานรถคลาสสิกมาขายที่มีกว่า ห้าสิบ คัน รายได้ดี ทำให้สร้างเนื้อสร้างตัว และก็ยังทำอู่เก็บรถมาไว้โดยเฉพาะ เรียกได้ว่าถ้าไม่รวยจริง ทำไม่ได้นะคะเนี่ย